สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับผมแมวชัยที่ช่องดอนโพธิ์เอฟซีChannel ครับ <laughs> ไก่ย่างสวนกวางเด้อครับนี่ อยู่เนินกระปอกบ้านฉาง นี่อันบักใหญ่หนึ่งอีหลีครับนี่ อยู่เนินกระปอกบ้านฉางล้อเกวียนครับ ที่ร้านอ้ายสิงห์บ้านตะวัน อ้ายสิงห์ตะวัน ไก่ย่างสวนกวางสามารถหากินได้ที่ระยองบ้านฉางที่เนินกระปอก ที่ล้อเกวียนครับ ร้านอยู่เลยวัดประชุมมิตรมานิดหน่อยครับ ก่อนที่จะถึงล้อเกวียนลงทางทะเลนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศร้านเพิ่นเด้อ นี่เตาย่างเพิ่น แล้วก็นี่ที่เป็นไก่เพิ่น นี่แหละครับ แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี ต้องลองเบิ่งอีหลีนี่ ผมยังติดใจเลยนี่อีหลี ผมมาหลายรอบเลยนี่ รอบที่ 4 รอบที่ 5 แล้วครับนี่ โตบักใหญ่หนึ่ง ไก่ย่างเขาสวนกวาง มาจากขอนแก่นครับ เขาสวนกวาง เขาสวนกวางขอนแก่นครับ อยากให้ลองเบิ่ง หากินเบิ่งครับ มันคนละรสชาติอีหลีกับไก่ประเภทอื่นเพิ่นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเอฟซีนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ <laughs> อ้ายสิงห์บอกเว้าอยู่ผู้เดียว ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ